สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ วันนี้วัดทุ่งศรีเมืองก็ มีบุญมหาชาตินะครับกำลังมี การเทศนา นะครับ แล้วก็ในส่วนของวัดทุ่งศรีเมืองก็จะมีหอไตรกลางน้ำนะครับ นี่ครับเป็นที่ เก็บพระไตรปิฎกนะครับ ไว้อยู่บน สระน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น อุโบสถโบราณนะครับ ที่เป็นหอไตรโบราณนะครับ ที่เก็บ หนังสือ ต่างๆนะครับ นี่ครับ กรณีที่ทำไว้กลางน้ำก็คือป้องกัน มดปลวกต่างๆ ที่จะไปกัดกินหนังสือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งจุดนะครับ ให้ ทุกๆท่านสามารถเดินเข้ามา แวะเที่ยวชมนะครับ แล้วก็เช็คอินได้ครับ ตัวนี้คือเป็นหอไตรกลางน้ำอายุหลายร้อยปีครับ นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ไปว่างๆก็สามารถแวะเข้ามา เยี่ยมชมได้ครับ ก็เป็นหอไตรกลางน้ำครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ใน การท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หอไตรกลางน้ำก็มีการ บูรณะนะครับ ให้ดูสวยสดงดงามกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับมีลายฉลุนะครับ มีลายฉลุด้วยนะครับ ใบต้นไม้ต่างๆนะครับ ฉลุออกมาให้เป็นลวดลายสวยงามมากครับ ก็ แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ หอไตรกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมืองครับ